สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญที่ระลึกขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถครับ คราวที่พระองค์ท่านเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาและทวีปยุโรปครับ ครับก็ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม นะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก นะครับก็มีตัวย่อครับ พออก็คือภูมิพลอดุลยเดชนะครับสกก็คือสิริกิติ์นะครับ นะครับเป็นตัวย่อนะครับพระนามของพระองค์ท่านครับ สวยงามมากครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ